เข้าระบบ นะดิจิตอลไว้ที่หอ หอสวด ท่านจะได้สวดให้ทุกวัน ก็หลังจากที่ท่านพูดจบผมก็เลยขออนุญาตท่านว่า เนื่องจากรุ่นเราเนี่ยนะฮะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองคน นะฮะ ผมก็เลยขออนุญาตท่านว่า ถ้ามีคนใดคนหนึ่งนะล่วงลับไปตามในกาลเวลาเนี่ยนะ ผมจะขออนุญาตนะ เอารูปของเพื่อนเราที่ ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยมาฝากท่านไว้ที่ห้องดิจิตอลนะท่านบอกยินดีจนกว่าจะครบทุกคนนะ ก็ จริงๆหลวงพ่อเป็นคนที่อารมณ์ดีมากเลยนะครับนะใครได้ไปสนทนาธรรมด้วยเนี่ยผมว่าท่านท่านท่านเป็นคนที่ที่ที่มีศิลปะในการในการพูดคุยนะ ก็สำหรับวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะพี่ศักดานะที่ นะ ดูแลเรื่องการไปทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้พี่ๆเพื่อนๆที่ล่วงลับเราไปแล้วขอบคุณทีมงานนะพี่โกวันนี้ขาดพี่ยานะพี่พี่ยามีภารกิจเนื่องจากวันแต่งงานหลานนะก็ขอบคุณทางพี่นุชพี่ต้อมนะพี่เต็กนะ พี่ตุ๊กนะนุชสองนุชนะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะที่ได้กรุณานะช่วยกันคนละไม้ละมือจน จัดให้มีงานวันนี้นะครับก็ พวกเราจริงๆไม่ต้องคุยอะไรกันมากแค่ บอกว่าเราจะจัดงานนะทางพี่โกก็รับไปนะจัดการจนเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะก็ต้องอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมนะ ผมได้มีโอกาสไป ไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสไปไปคุยสนทนากันกับ ผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้านะ มีแต่คนชมรุ่นเรานะครับว่า เป็นรุ่นที่ นะมีความรักความสมัครสมานความสามัคคีกันมากที่สุด ดังนั้นแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะขอในวันนี้ก็คือนะฮะ เรื่องการเมืองอะครับนะฮะขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ความความเชื่อในศาสนาไอ้ความศรัทธาในพรรคการเมืองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ห้ามกันไม่ได้ นะถ้า เบาได้เบาหน่อยนะไอ้ความสัมพันธ์ก็จะยั่งยืนมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับนะไอ้การเมืองนั่นก็คือการเมืองนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราทำมาหากินค้าขายปกติก็ไม่เห็นมีอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก่าไปใหม่มาและใหม่มาก็เก่ามาสลับกันไปอยู่อย่างเงี้ยมันก็ วนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้นะครับก็ อย่างไรเสียนะความรักความสามัคคีนะของ มวลสมาชิกบลมเก้าเนี่ยผมคิดผมคิดว่าเป็นเป็นสาระสำคัญที่พวกเรานะต้องสืบสานกันต่อไปนะก็ต้องขอขอขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะที่นะเวลาเรามีงานรุ่นมีอะไรนะพวกเราก็พร้อมเพรียงกันในการที่จะมานะพบปะนะสังสรรค์กันตามประเพณีหรือว่าตามที่เราต้องการอยากจะเจอเพื่อนวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านที่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาร่วมงานรุ่นวันนี้ท่านท่านมีโอกาสแล้วก็จะขอโอกาสนี้ในโอกาสต่อไปด้วยว่าถ้า รุ่นมีงานขอกรุณานะท่านมาร่วมกันนะวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วก็อยากจะฝากอีกอันหนึ่งนะฮะเนื่องจาก ช่วงโควิดนะฮะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสไปทำกิจกรรม นะหลายๆกิจกรรมในการ ทำการกุศลไม่ว่าจะไป กับพี่สสตุ้ยนะที่มุกดาหาร อันนั้นก็ไปแจกนะไปแจกของให้ ให้ ชาวบ้านนะ คนเยอะมากครับ อัศจรรย์สนามฟุตบอลเนี่ยเต็มทั้งสองฝั่งเลย นะวันนั้นท่านระดมคนชาวบ้านในมุกดา ในมุกดาหารนะมารับรับแจกของต่างๆนะฮะมันเป็นภาพที่ ที่เห็นแล้วเนี่ยนะทั้งดีใจแล้วก็ทั้งรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสังคมเราเนี่ยนะมันทำยังไงมันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ทำยังไงเราจะมีโอกาสในการที่ จะช่วยเหลือให้คนที่ด้อยโอกาสมากกว่าเรานะได้รับโอกาสมากขึ้นผมคิดว่าตัวเนี้ยนะเป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันประคับประคองสังคมให้ ให้ดีขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนที่ เขาด้อยโอกาสมากกว่าเราเนี่ยนะมีจำนวนมากผมคิดว่ากิจกรรมหนึ่งที่พวกเราควรทำก็คือ นะการไปช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณะที่มันเป็นประโยชน์กับ ประชาชนเป็นประโยชน์กับสังคม แต่ในการทำกิจกรรมดังกล่าวนั้นน่ะมันจำเป็นต้อง ใช้เงินพอสมควร สิ่งหนึ่งที่นะทางผมกับทางคณะทำงานนะหลายๆคนได้หารือกันว่า มันมีอย่างหนึ่งที่เราสามารถหาเงินมาเพื่อเป็นทุนในการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเพื่อการสาธารณะเนี่ยนั่นก็คือการจัดกอล์ฟการกุศล ซึ่งผมคิดว่านะประมาณสักนะ ต้นต้นปีหน้านะอาจจะเลยปีใหม่เลยวันวาเลนไทน์ไปเนี่ยเราอาจจะมีการ จัดกอล์ฟระดมทุนเพื่อเตรียมไว้ในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องช่วยเหลือสังคมเพื่อทำกิจกรรมสาธารณะต่อไปอันนี้ก็ฝากทางทางพี่โกนะกับคณะนะพี่ยานะพี่ติ๊กนะหลายๆท่านนะ พี่พี่ชาติวันนี้พี่ชาติก็มาประธานกอล์ฟก็มานะเราคงต้องจัดกอล์ฟกันอีกสักรอบหนึ่งนะอาจจะต้องขอเวลาขอความเวลาจากพี่ๆเพื่อนๆในการที่จะ ให้ความอนุเคราะห์กราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่เทียนประธานตลอดกาลนะแล้วเราต่อไปนะฮะเมื่อในเมื่อท่านวิเชียรประธานของเราพี่ขึ้นมาแล้วนะครับปีนี้เนี่ยอ่าหมดตุลาไปก็เป็นปีเกิดของคนที่เกิดประมาณพศสองห้าศูนย์สาม ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งตุลานั้นในรุ่นเราเนี่ยครับก็มีคนที่เกษียณนะครับก็จะมีพี่แป๊ะอ่าพี่เปี๊ยะพี่ปีชา นะครับพี่มาร์คพี่มาร์ควันนี้มาด้วยแต่พี่มาร์คเนี่ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็มานะครับแล้วก็พี่วัฒนาแล้วก็พี่กำชัยพี่กำชัยพี่โตอะฮะ นะครับอ่าอย่างนี้ฮะผมก็เลยจะให้พี่พิเชียรเนี่ยช่วยมอบให้ท่านแรกก่อน พี่ปีชาพี่แป๊ะไม่ได้มาใช่ไหมกิติ กิติ กิติกิติ พี่แป๊ะมาป่ะ อ่าพี่แป๊ะหัวหินนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนกิติมารับแทนพี่แป๊ะไปก่อนนะฮะเออขึ้นมาเลยครับกิติขึ้นมารับแทนพี่แป๊ะไปก่อนอ่ะท่านแรกครับเชิญเลยครับอ่าพี่แป๊ะปีชาจานทองอ่า อ่า พี่พี่พี่ อ่าเก็บให้แป๊ะครับแจกให้แป๊ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับอ่าที่นี่นะครับในในนี้นะฮะอ่าน้องนุชเอากระเป๋าสวยๆมาแจกแต่ข้างในนะครับถ้าเราเปิดไปดูแล้วเนี่ยช่วงโควิดเมื่อสักสามสี่เดือนที่แล้วนะครับอ่าที่ที่แล้วนะครับหายากมากและรุ่นนี้เป็นรุ่น limited รุ่นปรมเก้า อ่าไม่มีไม่ได้แล้วนะฮะท่านต่อไปครับอ่าพี่พี่มาร์คครับพี่มาร์ค พี่มาร์คครับพี่ยอดพจน์ครับเชิญครับพี่มาร์คครับอ่า ครับเชิญครับพี่มาร์คครับพี่มาร์คก็เกษียณแต่ดูแล้วยังหนุ่มแน่นอยู่เลยผมก็อยากให้อยู่อีกสักห้าปีนะฮะอ่า นี่ครับนี่ครับเชิญนะครับขึ้นด้านนี้นะครับขึ้นด้านซ้ายเลยครับด้านซ้ายเลย นะครับ เออพี่วัฒนาอีกท่านนึงครับเมื่อกลางวันมาแต่วันนี้ไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใครเจอกับพี่วัฒนาบ่อยครับ ใครเจอกับพี่วัฒนาบ่อยครับ อ่าของดีครับของดีครับพี่เออครับพี่ นะครับพี่สถิตครับเชิญครับพี่สถิตด้วยครับพี่สถิตครับ พี่สถิตครับเชิญครับพี่สถิตครับ อ่าพี่สถิตไปไหนนะครับพี่สถิตครับใส่เสื้อเขียวเขียวลายลายครับพี่สถิตครับ พี่สถิตครับ พี่สถิตครับเชิญครับเออไม่รู้ตัวเลยชื่อสถิตเนี่ยเดี๋ยว ชอบให้มีน้ำโห เออ เออนะครับพี่สถิตด้วยครับพี่สถิตด้วย นะครับ อ่านะครับให้ตรงจอนะครับตรงกลางนะครับ นะครับพี่กำชัยพี่โตครับพี่พี่พี่ดำครับพี่ดำรบกวนพี่ดำรับให้หน่อยครับพี่ดำ พี่ดำรับแทนพี่กำชัยครับพี่
พี่กำชัยมา พี่กำชัยมาครับ
ครับ
พี่กำชัย
นะฮะพลเอกกำชัยใช่ไหมครับพี่ ใช่ไหมครับ กำชัย
เอาเป็น
กำลังตนนะฮะ
เป็นแต่
กำบังนะฮะพี่ อ่าถ้ากำชัยสงวนสินเนี่ยผมรู้จักครับเนี่ย วันนี้ใส่รองเท้าผิดผิดข้างออกมาด้วย อ่านะครับให้พี่ดำตบมือให้พี่ดำนิดนึงอ่ะตัวแทนตัวแทนนะฮะ พี่วัฒนาอีกท่านนึงครับพี่วัฒนา พี่วัฒนาใครจะเจอพี่วัฒนาบ่อยครับ เอา นะครับอันนี้ผมขออนุญาตให้สิทธิ์ส่วนตัวครับเพราะว่าพี่ท่านนี้เป็นพี่ที่น่ารักตีกอล์ฟกับผมมานะระหว่างพี่ช้างกับพี่ท่านนี้ผมจำสลับกันตลอดเลยผมนึกว่าคล้ายๆกัน นะพี่ออมผมขออนุญาตมอบให้พี่ออมเป็นส่วนตัวนิดนึงครับพี่ออมเชิญครับ พี่ออมครับเชิญครับพี่รองออมครับพี่รองออมนะอ่า นี่ครับพี่ออมพี่ออมครับ นะครับ ไปไหนหล่ออย่างเดียวฮะตีกอล์ฟดีไม่ดีขอให้ชุดหล่อไว้ก่อนนะ อ่ะผมไม่รอออมนะครับนี่นี่ อ่านะครับ อ่าโอเคนะอันนี้คือเกษียณไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พี่พัฒนาเดี๋ยวเก็บไว้ครับเดี๋ยวพี่เก็บไว้